วันนี้เราจะมาทำมาม่ารสสไปซี่ล็อบเตอร์กันนะครับทุกคน วู้ฮู้
นี่แหละครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการต้มน้ำ จุดเตาแก๊ส โอ้ขนแขนไหม้หมด นี่ครับรอน้ำเดือด จากนั้นก็จะมาเตรียมชามใส่มาม่าให้เรียบร้อยครับแกะมาม่าใส่ชาม ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือการใส่มาม่าลงไปในน้ำต้ม ใส่เข้าไปเลยครับรอให้น้ำมันเดือด ปุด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 นี่ครับหลังจากต้มให้มันเดือดจนมันสุกแล้วก็ทำการปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ทำการเอามันออกมาสะเด็ดน้ำครับโดยใช้ตะแกรงเทไปเลยครับ เพื่อความง่ายต่อการกินจากนั้นนะครับเทใส่จาน แล้วก็เตรียมช้อนส้อมแล้วเทเครื่องปรุงลงไปเลยครับจากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะครับนี่ครับหน้าตาของมาม่าหลังจากทำเสร็จน่ากินมากครับ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าโอ้โห อร่อยมากครับ ชูนิ้วโป้งให้หนึ่งที